สวัสดีครับ FC ทุกท่านนะคะ ตอนนี้นะคะ เรากำลังเยี่ยมชมนะคะ บ้านตาเสือลุงสานะครับ ถามลุงเสือกันนะ สวัสดีลุงเสือ
ครับโอ้ยตะกี้คือบ่หวัดดี
ลุง โอ้ยบอคอยถ่ายคลิป ลุงเสือเป็นจังไหนคิดถึงกกอกบ่
ห้อยเว้าคือเว้าซุมื้อนี่เนาะ
แมน
เว้าแบบภาษาอีสานบ้านเฮา
เออว้าวโลด
คิดฮอด
คิดฮอดร่างกายเนาะ
อยากไปซุมื้อซุมื้อ
เนาะเราไปสุมกันใหม่เนาะลุงเสือเนาะ
ผมก็เบิ่งแต่คลิป
เออ
อยากไปเบิ่งอยากไปแย่งคือแต่เก่าหั่นนะครับแต่ว่ามันหัก
หนูดูคลิปนะของลุงเสือล่าสุด คือ ข้าวลุงเสือออกรวงแล้ว ดูคลิปของภาษาหนูตื่นเต้นมากลุงเสือ
โอ้ย
ที่นี่ออกรวงแล้วที่บ้านนู้นออกรวงหรือยัง ที่เราไปปลูกนู่นน่ะ อีกนาหนึ่งน่ะ บอ
ยังไม่ออกเลย
เนาะอันนี้ออกรวงแล้วหรือบอกลุงเสือ อันนี้
นี่ดินี่
เห็นแล้วเห็นแล้ว
ออกแล้วครับนี่ออกแล้วนี่
อันนี้ออกแล้ว เออฮะ
สดๆเลยนี่ ออกแล้ว
บ้านลุงเสือใกล้เสร็จไปกี่เปอร์เซ็นต์แล้วเนี่ย
ประมาณ85ครับ
85
85แล้วเพราะว่ายัง ยิงฟ้าเนาะใส่ฟ้าเขาอยู่มันยิงฟ้า
อ๋อยิงฟ้ายิงฟ้า
แล้วก็ ถ้าสียังสิเป็น90
ลุงเสือดีใจบ่น้องออกรถใหม่เนี่ย
โอ้ดีใจแล้วก็ขอขอบคุณท่านผู้ใหญ่ใจดีครับใจบุญครับ
ฮะ ครับ ครับขอบคุณนะครับ ขอบคุณลุงเสือด้วยเนาะโอ้เขาเอิ้นฮะเขาเอิ้นลุงเสือเขาเอิ้นลุงเสือนะคะ
นะครับเพื่อนเดิน
นู่นนะคะนะคะ นะคะนั่นนะคะ จะเรียกอะไรเสือนะครับ นะคะสวัสดีครับนะไปถึงสวัสดีน้องเรียกนะคะ สวัสดีครับนะครับ
ใบมีดลงหนังกดให้รอน้ำ
มาถึงก็สั่งงานเลยค่ะ FC เนาะนะคะ สั่งงานน้องนะคะ FC เนาะ นะคะ หาบุคคลต่อไปอ้าวย่า มาจากไหน
มากับหลาน
มากับหลานบ่นั่งรถตู้มาไหม
บ่ทันเข้าเจ้า
โอ้ย บ่ทันข้าเจ้าโอ้ยบ่ทันข้าเจ้าเด้อเนาะ
มากับน้องยุ่ง
มากับนกยุงบ่ บ้านภาษาจะเสร็จแล้วเนาะย่าเนาะ เดี๋ยวงวดเนี้ยหนูรางวัลที่หนึ่งก่อนเนาะย่าเนาะปลูกฝรั่งให้ FC เนาะ อ้าว
แบตหมด
คุณมาได้ไงเนี่ย
เรามาเป็นแอดมินป้าค่ะ
อ๋อเรามาเป็นแอดมินป้านะคะมาในนามแอดมินป้านะ
แล้วก็แบตหมด
แบตหมดอุ้ยเจ้าไปซื้อนี่มาจากไหนเนี่ยน่ารักเลยเนี่ย
ไหน อันนี้เหรอ ใน Shopee
สาย ฮะสายตะมูตะมิดีเนี่ยเดี๋ยวเพิ่งเสียบค่อยขอลองเสียบหน่อย
มันเสียบไม่ได้
อ๋อมันเสียบไม่ได้อ๋อ
มันคนละ type
มันคนละไทยนะคะมันคนละไทยนะโอ้แต่ตะมุติมิดีเหลือเกินนะ FC
เสียบได้ใช่ไหม
ไปดูข้างในบ้านต่อนะ
อ๋อเราจะเดินหาภาษาเนาะ ภาษาอยู่ใสนะคะ คิดฮอดภาษาด้วยค่ะ เจอกันแวบๆเมื่อกี้ยังไม่ได้คุยด้วยค่ะ ตามล่าภาษาก่อนนะคะ FC นะคะ หาภาษาเนาะ หาภาษาอยู่ไหนนะคะ พี่หนิงเห็นภาษาปะ อ๋อนะคะ หาภาษานะคะ นี่นะคะ
คนสิไปป้าคอยนะ ไปแล้วบอก
ภาษา
จ้า
ภาษาเอายางอีก โอ้
เอาแก้วให้ประลอง
อ๋อแก้วน้ำให้ประลองโอเคเดี๋ยวหนูขอน้ำแข็งมั่ง
คือบ่มีแนวเปิดเดี๋ยวหาก่อนหาแนวเปิดก่อนเด้อ
หาแนวเปิด อ๋อเอาอันเดียวอันเดียวอย่ามาหลายอัน
เอาไว้ใส่ลูก
นี่ยังล่ะ ภาษาบ้านภาษาเสร็จไปกี่เปอร์เซ็นต์แล้ว
กี่เปอร์เซ็นต์บ่น่าจะประมาณ60
60% โอ้ยนะครับเนาะ อ้าวนี่เราคิดนี่เราเจอแล้วเราเจอใครบางคนอะนะเราเจอเจ้าหนี้เราแล้ว FC เนาะเดี๋ยวจ่ายก่อนนะคะ
มาหน่อยกินปุ้นกันดีกว่า
เดี๋ยวจ่ายก่อนนะเดี๋ยวจ่ายเจ้าหนี้ก่อนนะคะ
เดี๋ยวเขาขึ้นไปทาง
นะคะโอ้ยติดหนี้ตั้งหลายวันแล้วเนี่ยเด้ FC เดือนนะ เท่าไหร่นะ
200
2,000หรือ200
2,000
<laughs> เอากี่ร้อยแน่ <laughs> อันนี้นะคะเดี๋ยวจ่ายเงินแล้วนะครับเนาะเจ้านี่เอาแก้วคืนป้านัทแก้วคืนป้านัท <laughs> เอาแล้วหนูจะขึ้นไปไหนค่าลำภาษา หลานรวยฟเราแล้วมีค่าลำ
แน่นอนเหรอ
ค่าลำบักหลายนะ
เป็นอย่างนอ
ค่าลำ เอาฝากแม่ไว้นะน่ะให้แล้วนะ
มาแต่ไหน
โอ้ยขาใครเดิน
พี่น้องป้องไป
พี่น้องป้องไปสวัสดีครับ คุณมาได้ไง
มัน
คุณมาได้ไงโอ้ยผอมเหมือนเดิมหุ่นชะลูดปูดตอดเนาะยอดนะยอดขุนพลเนื้อผอมเหมือนเดิมเนาะ
ทำไมกินไหนกินน้ำจีนแล้วลูก
แม่ทำไมน้ำมันแช่เย็นเป็นน้ำแข็งเลยแม่
ก็เข้าช่องฟิต
แช่ช่องฟรีซไงมันจะได้เย็น
น้ำแข็งนะเนี่ย
กำลังสนใจกับน้ำแข็งนะ น้ำแข็ง
น้ำแข็งนะ
มันคือน้ำแข็งเหรอ มันคือน้ำแข็ง
งวดนี้ครับจัดไปเลยนะพี่น้องครับผม08
ค่าแรงบอกแม่ยัง
คอยกินแม่น้ำจีน
ค่าแรงให้แม่ยัง
ดีเมื่อจะลงมาทำไม
นะโอ้ยนะแม่นะเนาะ
มาด้วยนะครับผม
น้ำจิ้มมาเนี่ยไม่ทำข้าวปุ้นให้กินถึงแม่ก่อน
ใช้งาน แม่
กินขนมจีน
ถือกล้องให้แม่นะเอาแล้วพูด
ไปทางนู้นแหละ
ไงหนูก็คุยไง
ไปทางแม่อะไร
หันไปทางแม่ดีแล้ว
ไงก็คุยให้ไง
โอ้หันโอ้เอ็มมิน
แอดมินให้ป้าแตน
โอ้ยจะทำข้าวปุ้นให้ลูกกิน
จะทำข้าวปุ้นให้ลูกกิน
เฮ้ย ภาษาจะมีหม้อมาห้องน้ำมาได้ป่ะ ฮะ น้ำมันสิเหี่ยว
เออ แม่ เดี๋ยว เดี๋ยว
หาหม้อมาใส่ภาษา มา หนูถือให้
ถือให้หน่อยแป๊บนึง
หาหม้อนะ ใส่ขนมจีนเนี่ย
ยอดมาก
ขนมจีนเนี่ยมาจากบ้านนะ เอฟซี
เมื่อวานนี้อร่อยมากนะ มันเผ็ดนิดนึงแล้วอร่อย
อร่อยไหมป้า
ใช่ ถ้าขนมจีนถ้ามันเผ็ดนิดนึงป้าจะอร่อย
ใช่ มันต้องเผ็ดนิดนึง
ถ้ามันหวานมันจะไม่ค่อยเท่าไหร่
ใช่นะคะ
แม่ก็ยืม
เพราะว่าป้ากินเผ็ดนะครับ
นะ ใช่ มันรส มันรส อ้าว ถือให้แม่เจ้าเห็นมาเห็นลูกนะ โอ้โห
โอ้ย บ่เห็นนะ บ่เห็นหน้าแม่เลยนะ
แม่เลยค่ะ
<laughs> อ่ะ ป้าสา อ่ะ ป้ารับ ลูกชายหิวขนมจีนนะ เอฟซีเอ้ยนะคะ ป้า พรุ่งนี้หนูมีอะไรให้ป้ากิน พรุ่งนี้วันที่เท่าไหร่
แม่ รู้สึกว่าเครื่องแม่มันร้อนแล้วนะแม่ แม่ เครื่องแม่มันร้อนแล้ว แม่ต้องพักแม่
นะ เครื่องมันร้อนหรือเครื่องมันอะไร
แม่
แดดฮ้อนมันบูดไวเด้
ฮะ
แม่ เครื่องมันร้อนแล้วแม่ต้องพักเครื่องนะ
ไหนไหน มันบ่ร้อนลูก มันถ่ายคลิปอยู่